ตอนนี้อินเดียเขาก็ประสบกับสึนามิ แต่ไม่ใช่สึนามิจากคลื่นยักษ์นะ สึนามิของอินเดียมาในรูปแบบของโควิด-19 ค่ะนะคะ คือหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเชื้อโควิดกลายพันธุ์แบบ 2 ตำแหน่ง อย่างที่เขาเรียกว่า2ตำแหน่ง Double Mutant ใช่ไหมคะ เป็นเชื้อโควิดที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่อันตรายกว่านั้นก็คือว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบเชื้อโควิดกลายพันธุ์ 3 ตำแหน่ง Triple Mutant ค่ะ เรียกกันว่าเชื้อโควิดสายพันธุ์เบงกอล ซึ่งแพร่ระบาดในประเทศอินเดียในขณะนี้ค่ะ และนับเป็นการระบาดระลอกที่ 2 ของประเทศอินเดียนะคะ สถานการณ์นั้นดูเหมือนว่ายังควบคุมไม่ได้ค่ะ อินเดียพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ย 300,000 รายต่อวัน จนกลายเป็นตอนนี้เป็นประเทศที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันมากที่สุดในโลก แซงอเมริกาและบราซิลมาละ อยู่อันดับ 2 ของประเทศที่มียอดสะสมผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดในโลก สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโรงพยาบาลในอินเดียต่างเรียกร้องให้จัดหาออกซิเจนให้ เพราะออกซิเจนขาดแคลนอย่างมาก จากคลื่นสึนามิโควิดในอินเดีย ที่ยอดติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วค่ะ นี่เป็นภาพของเหมือนสถานที่เผาศพอะที่แพร่ไปทั่วโลกข่าวแบบนี้เห็นแล้วเราก็รู้สึก มันสะเทือนใจนะ มันสลดใจ อันนี้นี่คือออกซิเจนที่เขากำลังเรียกร้องกันนะคะ ทำให้โรงงานผลิตออกซิเจนในอินเดียถูกกดดันไปด้วยค่ะ การติดเชื้อโคโรนาไวรัสของประเทศอินเดียเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก จนศาลสูงของเมืองนิวเดลีเรียกสิ่งนี้ว่าสึนามิ ซึ่งสร้างสถิติโลกครั้งใหม่ทะลุ 300,000 รายต่อวันเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา ไปที่เมืองลัคเนา เมืองลัคเนานี้เป็นเมืองหลวงของรัฐอุตตรประเทศที่มีประชากรมากที่สุดของอินเดีย เราจะเห็นว่าผู้คนนั้นเข้าคิวรออยู่ที่มุมต้นไม้ หิ้วถังเปล่าค่ะ หิ้วถังเปล่ามาอยู่หน้าโรงงานผลิตออกซิเจน หวังว่าจะได้ออกซิเจนไปให้แก่ผู้ป่วยของเขาเห็นไหมเนี่ย เขาต้องแบก ถังออกซิเจนมารอรับออกซิเจนเลยค่ะ ถึงขนาดนี้กันเลยค่ะคุณนศ
ก็คือ ระบบมันล่มนะครับ เพราะว่าอาจจะเคยบรรจุอยู่100ถังต่อวัน อันนี้คนพอเป็นป่วยเยอะๆขึ้นมาเนี่ย ก็คืออันนี้คงเป็นพนักงานโรงพยาบาลนะซึ่งอาจจะมีเรื่องของการ supply อะไรต่างๆ ที่มันอาจจะลดน้อยลงไปนะครับ นอกจากนี้ก็คือว่ารอยเตอร์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่ารัฐบาลอินเดียเนี่ยเคยประกาศว่าประเทศได้เอาชนะได้แล้วนะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่ลดลงสู่ระดับต่ำสุดตลอดกาลนะฮะจนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเปิดนะฮะเริ่มเปิดเสร็จแล้วก็มีงานที่เราเห็นในภาพนะว่าลงไปในเป็นพิธีกรรมอะไรเนี่ยคนอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม อืม
ตอนหลังๆเนี่ยก็คือ รัฐบาลก็ยกเลิกข้อจำกัดแล้วก็เรื่องโซเชียลจริงๆเนี่ยนี่รูปนี้ ลงไปเยอะๆ
อืมอืมอืม
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะว่าจริงๆรัฐบาลเองก็มีการปิดกั้นสื่อเหมือนกันนะครับโดยที่บอกให้ Twitter เนี่ย ลบข้อความบางอันออกไปหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะควบคุมจำนวนของผู้เสียชีวิตปัจจุบันเนี่ยอินเดียเนี่ยมีคนเสียชีวิต1ราย ทุกๆ4นาทีจากโควิดที่เมืองนิวเดลีนะครับ